สวัสดีครับ KP Pro Superbike นะครับ วันนี้พามานำเสนอที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับ กับเจ้า Triumph Bonneville T120 Black นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2016 เดือนกรกฎาคมนะครับ คันนี้ชื่อว่า Matt Graphite Black ครับ สวยสุดๆเลยครับ สีนี้ จอดเฉยๆ ก็หล่อแล้วครับ รถศูนย์Britbike นะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง 22,000 กิโลเมตรเองนะครับ ผมให้ดูสภาพโดยรวมของรอบคันรถกันก่อนเลยนะครับ เราค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับรถคันหนึ่งคันนี้ใส่มาเต็มแล้วนะครับ ของตรงรุ่นทุกชิ้นนะครับ รถสภาพกริบมาก ท่อดำๆดุๆ เรือนไม้ใสปิ๊ง สีถังดูดี สวยเลยครับ เบาะ สีเบาะก็เข้ากับตัวรถมาก กระจกก็ยังหล่อ ถือว่าจัดทรงออกมาได้ดีมากนะครับคันนี้ โอเค เรามาเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชุดท่อนะครับ แบรนด์ดังนะครับ b m u s Black นะครับ ธรรมดาจะเป็นสีเงิน รุ่นนี้จะเป็นสีดำ powder coat นะครับ ตรงรุ่นแน่นอนครับ สวยเลยครับ เสียงโหดมาก ดูสภาพเครื่องครับ เจ้าของดูแลรถมาดีมากแน่นอนครับ ถึงได้มาสภาพดีขนาดนี้ โช้คอัพหลังเลยครับ เด่นๆเลยนะครับ กระบอกสีทองเลยนะครับ Öhlins นะครับ แคปแล้วก็ crash bar ตรงรุ่นเลยนะครับ กับไฟสปอตไลท์คู่หน้าของ PIAA นะครับ กันแข็งให้มาเรียบร้อยเลยนะครับ สวยครับ พันท่อให้สไตล์รถดูโหดขึ้นมาอีกนะครับ กันล้มล้อหน้าของ Triumph เลยนะครับ ครอบกระปุกน้ำมันเบรกของ Triumph นะครับ สวย ดอกยางเหลือเต็มๆนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆครับ Scorpion Tail 2 นะครับ กาดหม้อน้ำติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ กระจกมองข้างครับ ของแต่งตรงรุ่นให้เหมาะกับสไตล์รถนะครับ ปลอกแฮนด์ครับ Triumph กระจก ไฟเลี้ยวครับพูดผิด ไฟเลี้ยวแต่งปลายแฮนด์นะครับ หล่อๆสวยๆเลยครับ กาดไฟหน้าก็ให้มาด้วยนะครับ ตามสไตล์ครับ คนแต่งรถคันนี้ต้องการให้รถออกมาสไตล์ดุๆนะครับ พร้อมกับ แหลกท้ายนะครับ ของแต่งตรงรุ่นแน่นอนครับ สภาพดิสเบรกล้อหลัง ใหม่ๆเอี่ยมๆดูดีเลยนะครับ ซี่ลวดเงาๆ คันนี้ได้ ตัวแต่งของ Triumph มาด้วยนะครับ และฝาครอบ ก็จะเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเป็น T120 Black นะครับ สวยมากคันนี้ ของแต่งครบมากคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันมั่งนะครับ เรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับ คันนี้วิ่งไปเพียง 22,000 กิโลเมตรเองนะครับ ทีนี้เรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน มันต้องกำคลัตช์ด้านหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ เสียงเครื่องแน่นๆ พร้อมกับท่อตรงรุ่นที่เพราะๆของ Remus Black นะครับ คันนี้สวยมาก ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ รีบหาโอกาสมาดูรถที่ร้านก่อนได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้เปิดราคาที่ 349,000 บาทครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ฐานเงินเดือนสูงเครดิตดี สามารถดาวน์เพียงขั้นต่ำแค่ 19,000 บาท ก็รับไปขี่รับไปดูแลได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างช่องทางไลน์หรือ Facebook และฝากติดตามเว็บเพจของทางร้านด้วยนะครับกับ KP Pro Superbike ครับ จะคอยนำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ